ขอพูดแบบธรรมดาเนาะเงิน100 ล้านเนี่ยเราจะไปยืมจากป้าข้างบ้านไม่ได้
AssetWise เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อบ้าง บางคนเห็นและรู้แล้ว AssetWise ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
AssetWise เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับเราเข้าตลาดหลักทรัพย์มาตอนปี 64 คือกลางโควิดเลย
ครับ
ก่อนหน้านั้นเราก็ทำ real estate นะครับขายบ้านขายคอนโดมาเนี่ย ประมาณ 10 กว่าปีนะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
AssetWise 19 ปีแล้ว เราก็เป็นบริษัท listed ในตลาด แล้วก็ขยายตัวต่อเนื่องมาในช่วงโควิดครับ
แคนอยากรู้มากๆเลยว่าการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจอสังหา มันใช้งบประมาณในการทำสูงมากนะครับ
ครับ
ตอนแรกที่พี่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ย เราเอาตังค์จากไหนมาใช้ในการสร้างอ่ะ
โอ้ คือทำแรกๆเราจะใช้เงินยืมแล้วค่อยๆสะสมเงินมา จนมาสักผมว่าปีที่ 7 ที่ 8อ่ะแบงค์ถึงเริ่มมาอ่ะอยากได้สินเชื่อไหม
อืม
เขาก็จะดูว่าเรามีความสำเร็จมาต่อเนื่องไหม
ครับ
ผมว่าแบงค์ดูความเป็นตัวจริงความเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่ว่าเรามีที่ดินแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยกให้แล้วเราทำคอนโดแล้วแบงค์ให้นะแม้ว่าธุรกิจหลักของคุณพ่อคุณแม่จะดีเนี่ยแบงค์ไม่ได้ให้เพราะว่ามันคนละอาชีพกัน
ครับ
เข้าตลาดหลักทรัพย์มามีเครื่องมือหุ้นกู้ที่สามารถระดมเงินจากตลาด แล้วก็เอามาลงทุนต่อเนื่องได้
ครับ
เวลาเราเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยมันมี stakeholder คือผู้ถือหุ้นของเรา
ไม่ใช่ว่าคุณออกหุ้นกู้แล้วนะคนจะมาซื้อของคุณนะ
ไม่ใช่
มันก็คือหนึ่งในตลาดที่ต้องให้คนมาช็อปอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชื่อเสียงก็มีความสำคัญเนาะสมมติเรตติ้งเราเหมือนกันเท่ากันกับเจ้าอื่นเนี่ยแต่คนรู้จักเรามากกว่า หรือว่าคนเชื่อมั่นเรามากกว่า
อืม
reputation ต่างๆ brand awareness เราดีกว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะขายหุ้นกู้ได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าเราหมุนเงินในก้อนใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่พอเนี่ยการหมุนเงินเป็นเรื่องที่เครียดที่สุด เราเป็นหนี้ได้บริษัทขาดทุนได้ แต่บริษัทขาด cash flow ไม่ได้ วินัยทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ายิ่งธุรกิจใหญ่ขึ้นเงินเยอะขึ้น
อืมครับ
จะตอบคุณแคนว่ามีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะมากขึ้น เรา อยากให้คนในสังคมเชื่อมั่นเราได้ว่าเราเป็นแบรนด์ที่ทำบ้านและคอนโดที่มีคุณภาพ
รายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนผ่านตลาดทุนที่มีหลากหลายรูปแบบผ่านเครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุนกับผมแคน อติรุธใน The Business Class Presented by LiVE Platform